สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mitsu KKR นะครับอยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมนะครับผมวันนี้ผมมีรถ ของ FC นะครับเป็นของทีมงานของเราที่จะนำมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับรุ่นนั้นก็คือนี่เลยครับปึ๊บนี่เป็น เจ้าไททันนะครับผมคันนี้เป็น 4 wheel แบบ Diff Lock นะครับราคาอยู่ที่ 958,000 บาท สีขาวจะเพิ่ม 10,000 บาทนะครับผมแล้วก็ถ้ามาหาทศนะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้นได้แบบนี้ไปเลย ส่วนคันนี้แต่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไปดูกันเลยไป นี่ครับ ในจุดแรกเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับแต่งด้วยตัวหนังสือนะครับไททันสปอร์ตนะครับซึ่งเป็นสีดำเงานะครับ ที่ผมเลือกไททันสปอร์ตสีดำเงาเนี่ยเพราะว่ารถของลูกค้าเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ เพราะว่าสีดำจะไปตัดกับสีขาวทำให้รถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น และเท่านั้นยังไม่พอยังมาพร้อมกับกันชนที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็เป็นสีดำเงาด้วยนะครับ ก็จะรับกับตัวหนังสือของคำว่าไททันสปอร์ตอย่างดีเลย และที่สำคัญกันชนด้านหน้านี่เราได้เสริมความแข็งแกร่งให้กับเขานะครับ ก็คือเป็นกันชนหน้าเหล็กนะครับของ TWI นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับนี่ ตัวหูลากนะครับ ตัว U สีแดงนะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์คู่หน้าทั้งหมดนะครับ ฝั่งซ้าย 2 ดวง ฝั่งขวา 2 ดวงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สว่าง และถัดมาเนี่ยครับ ไฟด้านหน้าของเราเป็น Bi LED แล้วนะครับ แล้วก็ผมได้ใส่ ครอบไฟหน้ามาให้ทั้งสองฝั่งนะครับทำให้รถเนี่ยดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผม นี่ อ่ะมาถัดมาเลยดีกว่า ถัดมาตัวกันชนของเราเนี่ย ยังมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ ฉะนั้นไฟเลี้ยวจะมีทั้งกระจกมองข้าง แล้วก็ไฟเลี้ยวจะมีทั้งกันชนด้านหน้านะครับ รับรองว่าไม่มีใครไม่รู้ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ รู้หมดแน่ๆ เพราะว่าเรามีถึง 2 ดวงนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ คิ้วล้อนะครับ ซึ่งเป็นคิ้วล้อแบบ 6 นิ้วนะครับ เป็นแบบปักหมุดด้วยนะครับ ตัดด้วยลายสติกเกอร์ที่เราแต่งให้กับลูกค้า เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยที่เห็นทั้งคันเนี่ยครับคือลูกค้า request นะครับว่าอยากได้สติกเกอร์ที่มีหนึ่งเดียวที่เป็นของเขาเท่านั้นนะครับทศเลยจัดให้เลยนะครับ แล้วก็นี่ ถัดมานะครับ เพื่อรับกับตัวกระจกมองข้างสีดำเงาแบบนี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมกับคิ้วกันสาดสีดำซึ่งรับตัวกระจกด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในเมื่อที่จับของเราเนี่ยเป็นสีดำเงา ก็เลยจัดเป็นที่ครอบแบบดำเงาให้ด้วยเลยทำให้รถดูสวยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญยังมาพร้อมกับบันไดข้างแบบ 2 step ของ TWI ด้วยนะครับผมนี่ มาต่อกันเลยดีกว่า เท่านั้นยังไม่พอจัด roll bar อีกแบบสวยๆ roll bar เหล็กแข็งๆแบบนี้กันไปเลยนะครับ เป็นของ TWI เหมือนกันเป็น roll bar แบบขายาวนะครับผม roll bar จะมีให้เลือก 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบขายาวขาสั้น หรือว่าต่อเป็นที่เก็บสัมภาระได้นะครับผมก็ลูกค้าชอบแบบไหนก็ request บอกได้ แต่งแบบที่ลูกค้าชอบได้นะครับผมถัดมานี่ด้านหลังของเรา ก็ยังมีซุ้มล้อมาให้แบบปักหมุดเหมือนกันเว้นตัว ที่เติมน้ำมันฝาถังน้ำมันเอาไว้ให้ มาพร้อมกับสติกเกอร์ที่มีคำว่าไททันนะครับ แล้วก็เพื่อรองรับกับตัว4x4 diff lock นะครับ เป็นสติกเกอร์ที่มา กับรถของเขาเลยนะครับ คันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าลูกค้ารอรถนานถึง 2 เดือนเลยนะครับ เพราะว่า คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับผมราคาของเขาจะอยู่ที่ 958,000 บาท สีขาวเพิ่ม 10,000 บาท และรถมีจำนวนจำกัดนะครับ ลูกค้าก็เลยรอนานนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าที่ไม่ได้อยากได้ 4 wheel นะครับ อยากได้เพียงแค่ขับ 2 เท่านั้น รถก็จัดให้แล้วก็ไม่ต้องรอรถนานด้วยนะครับ มาแต่งได้แบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับตากล้องขยับเข้ามานะครับ มาฝั่งนี้ ผมกำลังจะบอกต่อนะครับว่า ท้ายของเราเนี่ยยังมาพร้อมกับไฟ ที่ครอบไฟท้ายให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ ที่ครอบไฟท้ายทั้งสองฝั่งเลยนะ ทำให้รถเนี่ยพอมิติของด้านหลังเนี่ยทำให้รถดูสวยดูเท่ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ รับกับนี่ครับที่เปิด เป็นสีดำเงานะครับ ก็จะตัดรับกันหมดนะครับ มาพร้อมกับตัวกันชน ของ TTY กันชนหลังมาให้นะครับ มีหูตัว U เหมือนกัน แล้วก็ มีไฟส่องป้ายทะเบียนทั้งคู่มาให้ด้วยนะครับผมก็คันนี้นะครับที่แต่งก็จะมีประมาณนี้อ้อแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จัดให้ลูกค้าไปนะครับผมคันนี้นะครับใช้เงินออกรถ 59,000 บาท แต่ได้ไปแบบนี้เลยและที่สำคัญนะครับ มีกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยเวลาเราขับขี่บนท้องถนนนะครับ ส่วน คันต่อไปเนี่ยทศมีรุ่นไหนจะนำมารีวิวก่อนส่งมอบให้ดู เดี๋ยวทศจะรีบนำมาให้ดูเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับการใช้งานของ Xpander Cross ตัว MY23 มาให้ด้วยนะครับ ส่วน EP นี้นะครับ เดี๋ยวทศขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ ยังไงนะครับ ฝาก พี่ๆทางบ้านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทศด้วยนะครับ เพื่อที่ทศจะได้ทำคลิปดีๆ ต่อๆไปนะครับ ส่วน EP นี้ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย